Deception Love ตอนที่2จากความเดินตอนที่แล้วเฮ้ยมึงเห็นไอ้หล่อนั่นปะอ๋อได้ข่าวว่าเพิ่งย้ายมาวันนี้ใช่ปะเอ๊ะ เดี๋ยวนะทำไมกูต้องเป็นคนที่แต่งตัวเป็นผู้หญิงด้วยล่ะเอาวะลองดูก็ได้เพื่อนน้องมิกูกูดีมากสหาย เช้าวันต่อมาแต่ที่กูไปถามสาวๆห้องข้างๆมาดูเหมือนว่าไอ้หมอนั่นจะชื่อว่าอิซาคาวะไอเซ เพิ่งย้ายมาจากต่างประเทศ เป็นเด็กเรียนเก่งนิสัยดีเป็นที่ชื่นชอบของผู้หญิง และที่สำคัญนะ ปามีกูเหมือนมึง อย่ามายุ่งกับความชอบส่วนตัวกูสิ ภารกิจของมึงก็คือทำยังไงได้ให้เขาบอกชอบมึงแล้วมึงก็หักอกเขาซะ มึงทำได้ใช่ไหม คือกู ทำได้สบายมากเพื่อนน้องพี่กูของกูมึงก็น่าหมั่นไส้เกินไปแล้วเฮ้ย
มึงก็น่าหมั่นไส้กันไปละเฮ้ย ว่าแต่มึงหาชุดนักเรียนได้แล้วเหรอ
กูไปยืมมาจากยายอากิโกะห้องข้างๆมาน่ะ
เอ๊ะ
มิกู
มึงมีเพื่อนผู้หญิงอยู่ต่างห้องด้วยเหรอ
มิกูมิกู มิกูกูมีเดี๋ยวก็คงเอาชุดมาให้เองนั่นแหละ
จริงเหรอ
อ่ะมาแล้ว
อากิโกะจังมาแล้วค่ะ
อ่ะมาแล้วเหรอครับอากิโกะ จัง อายมีหนุ่มหล่อมารับอากิโกะจังด้วยละค่ะอากิโกะจังเป็นปลื้มพอหนุ่มสุดหล่อค่ะอากิโกะจังเอาชุดมาให้เลยเลยค่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมมึงไม่บอกกูก่อนวะ
เอ้าบอกเฮียอะไรวะ
ยังจะมาถาม
คุณพี่สุดหล่อค่ะอย่ามายุ่งกับครู ติดตามตอนต่อไปตอนที่3นะครับ <laughs>